Kick.
ได้รับของฝากส่งมาจากบ้านนอก ฝากถึงเมืองบางกอก เว้าบ่ออกเหลือโตนแม่ ลูกอยู่แดนไกล คอยห่วงใยไม่เปลี่ยนแปลง จะหาคนรักแท้ เหมือนพ่อและแม่ไม่มีหรอกนะ สวัสดีค่ะ พบกับปุยฝ้าย สาวอีสานคนหนองบัวลำภูคือเก่าค่ะ มื้อนี้เข้าช่องแบบเสาๆ นิดนึงนะคะ เพราะว่ามากินข้าวตอนเช้า มาเด้อ กินข้าวนำกันค่ะ นี่ ของฝากจากแม่กับพ่อคือเก่าล่ะค่ะ มาเด้อ นี่ ปลาส้มค่ะ ไส้กรอก อันนี้แกงหน่อไม้
เขาเถียงกันนะ
แล้วก็ส้มตำจ้า มาเด้อ กินข้าวนำกัน เพลงเมื่อกี้เป็นเพลงของพี่อิหยังล่ะ จันยา เพลงเก่านะคะ ของฝากจากแม่ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันค่ะ นี่ลูกก็กิน ของฝากนี่ อันนี้ก็ของฝากแล้วค่ะ ฝากทอดให้ลูกกินกับข้าว แม่กับพ่อฝากมาให้ อ่ะ เดี๋ยวกินข้าวกับส้มตำค่ะ แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งมื้อนี้ มาเด้อ กินข้าวนำกัน ผักบุ้งนานี่ก็ของฝากเด้อค่ะ ของฝากจากพ่อกับแม่ อันนี้ผักบุ้งนานี่ของฝากจากย่า ของฝากจากแม่ย่า ห่างหายกันไปโดนเลยค่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยว่างเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิป
ปลาปลาปลา อุ้ย บักอันนี้ แซ่บไหมบ่
เสียงลูกชาย แซ่บ ว่าซั่นว่า
เอาแซ่บแซ่บ นั่งลง เดี๋ยวยายไม่ให้เด้ นั่งลง โทรศัพท์ไว้
อันหยุดชดเชย อันวันสงกรานต์วันที่ 27 กรกฎาคม แล้วก็วันที่ 28 กรกฎาคมเป็นวันพ่อเนาะ ปู่กับย่าเพิ่นก็เลยขึ้นเมือบ้าน เจ้าของบ่ได้ขึ้นเมือบ้านดอก เจ้าของไปเที่ยว บัดนี้พอปู่กับย่าขึ้นเมือบ้าน อันพ่อกับแม่ปุ๋ยก็เลยฝากของฝากขึ้นมาให้นำ
เฮ็ดเขาไม่สิบ่แข็งว่ะ เขาไม่แข็ง
คือเห็นมองยับมา ถึงบ่ ปลาส้มค่ะ ฝากเพจปลาแม่ปุ๋ยคือเก่าเลยเด้อค่ะ ขายปลาเขื่อนอุบลรัตน์เนาะค่ะ ก็สิมีปลาแห้ง ปลาสด ปลาส้ม ปลาร้า ก็สั่งไปได้เด้อค่ะ
เผ็ด ปลา ใส่กาแฟมาค่ะตัวเนี่ย โอ้ ผมว่าบวช โอ้คือขมคักแท้
ตา อาหญิง
มานั่งมานั่ง
อาหญิง
น้องเกิ้ลมาสวัสดีหน่อยเร็วสวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับพี่ยัง สวัสดีครับเร็ว
กินครับ
สวัสดีครับ
ไป
ไปบายบายไป
น้องเกิ้ลกินข้าวกับอะไรครับ
ปลา
กินข้าวกับปลาปลาใช่ไหมลูก
ไอเก้
ไอเก้โอ้ยจะกินกับไอเก้เลยเหรอ สวัสดีครับท่านผู้ชมหรือยัง
ปลา
กินข้าวกับปลาปลา
ปลา
วันนี้เกิ้ลจะไปเที่ยวไหนครับ
ไปแบบตึง
โอ้จะไปดูผึ้ง
ไปกับใคร
จะไปเที่ยวกับใครวันนี้ ใครจะมารับ
มาไปปิ้ง
โอ้จะไปเซเว่นโอ้ <laughs> โหจะ2 ปีกว่า
ไปกับปูโรเซเว่น
2 ปี 2 เดือนหูจักเซเว่นแล้ว ปุ๋ยขี้พันเซเว่นจน เซเว่นมันก็หลายหลายพันเซเว่นมาได้กะเซเว่นเซเว่นจะไปซื้ออะไรในเซเว่นลูก
แมง โอเคแมง
ฮะ
อม
อมลูกอมเหรอ จะไปซื้ออะไรอีกครับ
แดง
หืม
แดง แดง
จะไปซื้ออะไรในเซเว่น
แดง
อืม
แดง
อืมอย่ามาขยับโต๊ะหมาม้าสิลูก
ไก่เก้
จะไปดูกระเข้
ไปกับใครล่ะ
ไปกับใคร
ป๊าป๊า
โอ้จะไปกับป๊าป๊า
เย้
ไปดูจระเข้ไปกับใคร
โอ้ยโอ้ยอย่ามานั่งโอ้ย
จะไปกับปู่
ไปกับปู่
มานี่เดี๋ยวปู่มารับแล้วมาเร็วลูก
<laughs> ปู่กับย่าจะมารับไปดูจระเข
เราจะไป้อาบน้ำไปดู
เอา ของหมาม้ามันจะคว่ำไหม
ไออม อม
มา
ยึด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 
จะไปเอาลูกอม ไปนับ1 ถึง 10อวดหน่อยเร็ว อวดท่านผู้ชมหน่อยนับ1 ถึง 10เด้อ
เก้า
หนึ่ง
ของมาแล้ว
เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10
เก่งจังเลย
ก็มานับตรงนี้เดี๋ยว
เมื่อวานบอกหวยอะไรนะลูกเมื่อวาน9 จิบเหรอ
เก้า เก้า
มานี่มานี่
สิบ
เฮ้ย
บอกเลข9กับ10 <laughs> ออก91กับ92ไปสิไปหูเนาะค่ะ ป้าเพิ่นอันบอกเลขเพิ่นว่าเพิ่นนับเลขเล่นๆ
ปลา ปลา ปลาปลาปลา ปลา ปลา
ลูกโดด
ปลาปลาปลากัง
ก็ต่อย ปลาจะเห็นไหมนั่นจะก้างได้ไงเอา
น้องเกินมันจะคว่ำลูกมันจะคว่ำ
ไปกาเก้
ไอ้เกินไปตรงนู้นดิ นี่นะ
เก้ แวบวิ่ง ปิ้ว
แกงหน่อไม้
คืนนี้แบบที่ไง
ตำบักหุ่งนัวๆค่ะกินกับผักบุ้งหน้านี่แซ่บ
ไอ้แก่ ไอ้เรื่องแกด้วย
มายายช่วยยายช่วยอยู่นี่เหรอ
เงา
เราไปในห้องน้ำ
ปะปะปะ
ป้าไปทำงาน
เงา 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 เงา
เอาสูแบบซุป
เงา
เอิ้นชื่อ พี่สาว เหี่ยวเหี่ยวว่าจะมาเอิ้นเขา ได้ยินเสียงบ่คะ เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เอื้อยเพื่อนนั่น
ตักจะบ่ายนะ
หลานสาว เข้าห้องน้ำ ไปเอิ้นอ้ายเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
อืม
วันหยุดเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยได้เฮ็ดกับข้าวกินเอง
น้ำไม่กินได้หญิง แก้วก็บอกมาแล้ว เดี๋ยวแก้วมาไปแก้วพลาสติกแล้ว เอาเจ๊กับไปเอายางกับฟอน ผ่าตัด
ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กินบ่เบิดฟ้าวมาฟ้าวไปเพราะว่า
เบิ้ง
เดี๋ยวสิได้ไปอาบน้ำแต่งตัวให้ลูกชายเนาะค่ะก็ มากินข้าว
เบิ้งอุ้ยพี่หลอดพี่หลอด
ทักทายกันคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะจั่งใดก็อย่าลืมค่ะก่อนสิไปจั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุยฝ้ายแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ